การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7zip นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งอย่างง่ายนะครับ โดยไม่ผ่านเว็บของนักพัฒนา 7zip นะครับ เราก็จะใช้งานอีกเว็บหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ninite.com นะครับ ninite.com นะครับ ซึ่งในเว็บนี้ก็จะมีโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ ให้เลือกดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือโปรแกรม 7zip ที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้เว็บเบราว์เซอร์ตัวใดนะครับ
Google Dash Brave, Google Document, visited link Gmail, visited link Gmail link.
ครับผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ พอดีผมเปิดหน้าเว็บ Google ค้างไว้นะครับ ผมจะกด Alternate D นะครับ เพื่อไปยังเว็บ address นะครับ หรือที่ไว้พิมพ์เว็บไซต์นะครับ
Toolbar, address and search bar edit has autocompletes.
นี่นะ address and search bar นะครับ เราก็กดลบนะครับ แล้วเราก็จะพิมพ์ www.ninite.com นะครับ
www.ninite.com.
นี่นะฮะ ninite.com นะครับ ninite.com พิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter เลยครับ
Ninite.com selected. Ninite.com unselected. Ninite dash install or update multiple apps at once.
นี่นะครับ เราเข้ามาในเว็บ ninite.com แล้วอย่าลืมกด Ctrl Home นะครับ
Navigation landmark visited link graphic Ninite.
เขาจะมาอยู่ที่ส่วนแรกนะครับ จากนั้นเราจะกดตัว H นะครับ Hotel นะครับ ให้ไปหัวข้อ Compression นะครับ
We also have a page install and always up dash trusted by
1
dot pick list with
13
items web browsers messaging heading left media heading level runtimes heading level imaging heading level documents heading left security heading left file sharing heading online storage other heading level utilities heading compression heading level.
4
นี่นะครับ Compression Heading Level 4 นะ Level 4 นะฮะเมื่อเราเจอ Compression แล้วนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อการบีบอัดนะครับ จากนั้นเราจะกดตัว X นะครับ X-ray นะครับ เพื่อหาโปรแกรม 7zip ครับ
List with
3
items dash zip checkbox not checked.
7
เนี่ยเจอแล้วนะครับ 7-zip นะครับ เขาก็จะ not check ไว้อยู่นะฮะ เราก็สามารถที่จะกดเช็คนะครับ ผมจะกด Space Bar เพื่อเช็คถูกเลยนะครับ
Checked.
เนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราจะลองกดลูกศรล่างสักนิดนึงนะครับ เพื่ออ่านรายละเอียดคร่าวๆนะครับ
Great compression app.
22.01
นี่เขาก็จะบอกถึงเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวลองกดลูกศรล่างอีกทีนึง
Checkbox not checked PZIP.
โอเคนะฮะเขาก็จะไปโปรแกรมต่อไปแล้วนะครับ ในหมวดของ Compression นะฮะ ซึ่งเราได้เลือกเช็คถูก 7ZIP ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะกดตัว B นะครับ Bravo นะไปที่ Button นะครับ
Get your Ninite button Alt plus G.
นี่นะ Button หรือปุ่ม Get Ninite นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ Enter เลยครับ
Ninite.
7
Dash zip unattended silent installer and updater. Save as dialog. File name.
เขาก็จะมาที่หน้าให้เซฟไฟล์นะครับ ซึ่งโปรแกรม Ninite เขาก็จะสร้างในส่วนของไฟล์เล็กๆขึ้นมานะฮะเพื่อให้เราเซฟโปรแกรมต่างๆ ที่เราได้เลือกเช็คถูกไว้นะฮะซึ่งณที่นี้เราก็จะเลือกแค่ 7ZIP นะฮะแต่จริงๆเราสามารถที่จะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเซฟเลยนะครับ แท็บไปที่เซฟครับ
Save as type toolbar. Save button Alt plus S.
เจอแล้วก็ Enter เลยนะครับ
Ninite downloading comma.
0
Percent remaining alert. Download complete colon.
เรียบร้อยแล้วนะครับ
Desktop list.
ก็ดาวน์โหลด 7ZIP เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันนะครับ โดยไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ในดาวน์โหลดครับ
User. Items view. D. Desktop D. Documents row D. Downloads row.
1
Items view list.
7
Z. Ninite.
7
Zip installer.x.
1 2
Of.
นี่นะครับเข้ามาแล้วก็จะหาชื่อไฟล์นะครับ Ninite 7zip Installer นะครับ เมื่อกี้ก็ที่ได้ยินผ่านๆก็จะเป็นโปรแกรมของ 7zip นะฮะที่ดาวน์โหลดจากเว็บของ 7zip เองนะครับ แต่ในที่นี้เราจะติดตั้ง Ninite นะครับ 7zip Installer นะที่เราเพิ่งโหลดมานะครับ เดี๋ยวเราก็กด Enter ที่ไฟล์กันได้เลยครับ
Window dialog. C colon preparing setup dot dot dot. Dialog. Progress bar.
0
Percent.
แล้วเราก็
11
Percent.
23
รอครับ
43
Percent.
73
รออย่างเดียวเลยนะฮะ
83
Percent.
90
นี่ฮะเขาก็จะทำการติด
Preparing setup dot dot dot.
ตั้งนะครับ
Dial Ninite dialog.
0
Percent.
25 65
Percent.
70 92 0
Percent.
100
รอสักครู่นะครับ
Percent.
ก็รอสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับ ก็เขาก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม 7zip ให้นะโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ รอสักพักหนึ่งนะฮะอ้าวเมื่อนะครับเรา ได้นะครับรอจน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ลองกดแท็บไปครั้งหนึ่งนะครับ
Write feedback link. Close button.
แล้วก็ถ้ายังไม่เจอปุ่มโค้ดก็กดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อสำรวจว่า ให้เจอปุ่มโค้ดนะครับ พอเจอปุ่มโค้ดแล้วนะฮะก็เป็นที่รู้กันว่าโปรแกรมได้ติดตั้งแล้วนะฮะแต่ถ้ายังไม่เจอแสดงว่าการติดตั้งยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะก็ต้องรอ กันต่อไปนะครับ ในที่นี้เจอปุ่มโค้ดแล้วก็กด Enter ได้เลยครับ
C:\users.
นี่นะครับผม ในที่นี้โปรแกรมก็จะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเช็คนะครับว่าโปรแกรม คือเราเข้าใจว่าโปรแกรมติดตั้งแล้วนะแต่ว่าเราเช็คเพื่อความมั่นใจว่าติดตั้งจริงหรือเปล่านะฮะ ให้ไปที่โฟลเดอร์ ที่เราจะบีบอัดข้อมูลนะครับซึ่งในที่นี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับเป็นโฟลเดอร์รูปนะครับ ที่อยู่ใน
Items view. Desktop. Documents row. Items.
Document นะครับ
รูป3 3
Of.
เป็นโฟลเดอร์รูปที่ผมได้เตรียมไว้นะครับเมื่อมาที่โฟลเดอร์นี้แล้วให้กด Application นะครับแล้วเลื่อนหา 7zip Sub Menu ครับ
Context menu.
โดยการกด ลูกศรล่างนะครับหลังจากกดปุ่ม Application แล้ว
Open O. Open a new. Open a new. Pin to quick. Open and turn. Add to V. Browse with play with add to NQ and play in dash zip submenu.
7 7
นี่นะ7 dash zip Sub Menu นะครับ เมื่อเจอแล้วก็เป็นอันว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็กดลูกศรล่างลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ
C colon.
เป็นยังไงกันบ้างครับเราก็ได้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งรวมถึงตรวจเช็คว่าโปรแกรมนั้นได้ติดตั้งมาในเครื่องของเราแล้วจริงๆนะครับนั่นก็คือโปรแกรม 7zip นะครับ เรามั่นใจแล้วว่าโปรแกรมได้ติดตั้งพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะไปเรียนรู้กันในคลิปต่อไปเลยครับ